สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการทำเอกสารประกอบค่าใช้จ่าย เพื่อให้ลงบัญชีได้อย่างมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สรรพากรยอมรับนะคะ ค่ะ เคสนี้เป็นเคสของลูกค้าพี่เก่งค่ะ ซึ่งเราได้ดูแลบัญชีให้ลูกค้ารายนี้อยู่นะคะ ลูกค้าได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายเครื่องสำอางออนไลน์นะคะ เพิ่งจะจดจัดตั้งบริษัทเสร็จเมื่อสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ก็เริ่มผลิตสินค้านะคะ แล้วก็มีการทำเรื่องของการตลาดต่างๆอยู่นะคะทีนี้ลูกค้าก็มีคำถามเข้ามาสองคำถามค่ะ เดี๋ยวพี่เก่งจะอ่านโจทย์ให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวพี่เก่งจะอธิบายนะคะว่าเราจะแก้ไขเคสนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ คำถามของลูกค้าเคสแรกนะคะ คำถามแรกก็คือว่าตัวกรรมการนะคะ ได้มีการไปเข้าคอร์สอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการยิง ad นะคะ เรื่องของกลยุทธ์การขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็ในมูลค่าของการอบรมค่ะก็ประมาณทั้ง สองหมื่น กว่าบาทค่ะทีนี้ใบเสร็จรับเงินของค่าอบรมเนี่ยนะคะ ก็เป็นแค่ใบเสร็จรับเงินธรรมดานะคะ เราเขียนแค่คำว่าค่าอบรมเฉยๆ ไม่ได้ระบุว่าอบรมหัวข้ออะไรนะคะ ไม่มีระบุชื่อของผู้เข้าอบรมด้วย แล้วก็ไม่มีเรื่องของทางบริษัทที่เขารับอบรมนะคะ ไม่ได้มีใบรับรองการอบรมให้ด้วยนะคะ ไม่มีใบ cer ให้นะคะ ทีนี้ลูกค้าก็เลยกังวลค่ะ ก็เลยถามมาว่าใบเสร็จรับเงินแบบนี้ค่ะ สามารถจะลงเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันไม่มีระบุเรื่องของหัวข้อในการอบรมไม่มีเนื้อหาที่จะระบุเลยว่าเราไปทำอะไรนะคะ ทีนี้ค่ะเคสนี้พี่เก่งก็ดูเอกสารที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะคะตัวใบเสร็จรับเงินนะคะ เก่งก็เลยแนะนำลูกค้ารายนี้นะคะ ว่าให้ทำเอกสารประกอบเพิ่มเติมไปนิดนึงนะคะ ก็คือให้ทำเป็นรายงานการประชุมหรือว่าเป็น memo ขึ้นมาหนึ่งฉบับนะคะ เป็นจดหมายขึ้นมา ให้เขียนเหตุผลในหนังสืออนุมัตินะคะ หรือว่าในตัวรายงานการประชุมนะคะว่าเหตุผลที่ทางบริษัทจะต้องมีการส่งกรรมการเข้าไปอบรมหัวข้อนี้นะคะ เนื่องจากอะไรแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ หัวข้อในการอบรมมีเรื่องอะไรบ้าง ก็อาจจะเขียนนิดนึงว่าค่ะว่าเป็นเรื่องของการสอนเรื่องของการยิง ad สอนเรื่องของการทำโฆษณาต่างๆนะคะ เพื่อจะได้ให้มันสอดคล้องกับตัวธุรกิจของเรานะคะแล้วก็ให้กรรมการนะคะเซ็นหนังสืออนุมัติฉบับนี้นะคะ ซึ่งในเหตุผลของการทำเอกสารรายงานการประชุมหรือว่า memo ฉบับนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการ support ตัวใบเสร็จรับเงินตัวใบที่ทางผู้อบรมเขาออกให้นะคะ เพื่อทำให้ค่าใช้จ่ายตัวนี้มีน้ำหนักมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าการที่เราไปอบรมแล้วก็ไม่มีเรื่องของรายละเอียดของหัวข้อต่างๆ เพื่อทำให้เราเอ่ออธิบายได้ว่าการอบรมเรื่องนี้นะคะ สอดคล้องกับธุรกิจเรายังไงนะคะ ก็ควรจะมีการทำเอกสาร support เพิ่มเติมด้วย เพราะว่ากรณีที่เวลาสรรพากรสอบถามขึ้นมานะคะ เราจะได้อธิบายได้ถูกค่ะว่าอันนี้ค่ะเราไปทำอบรมเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มันทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ยังไงด้วยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะสามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะคะ ต้องอธิบายได้ว่ามันทำเพื่อให้องค์กรเรามียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้เรานะคะมีความรู้เพิ่มขึ้น สามารถที่พัฒนาธุรกิจเราได้อย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะคะอันนี้จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่เก่งก็แนะนำลูกค้าไปนะคะ ทีนี้ลูกค้ารายนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้ารายนี้ค่ะ ก็กำลังจะทำเรื่องของการโปรโมทสินค้าต่างๆนะคะ ก็ได้มีการไปจ้างพวกบล็อกเกอร์นะคะ เพื่อจะรีวิวสินค้า ทีนี้ก็มีการจ่ายค่ารีวิวสินค้านะคะ เคสแรกนะคะ ก็แรกที่มีการรับจ้างรีวิว เป็นการรีวิวครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็ถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ยค่ะเอกสารในการประกอบการลงบันทึกบัญชีนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นใบสำคัญรับเงินนะคะ ประกอบกับการแนบด้วยสลิปโอนเงิน แล้วก็บัตรประชาชนของคนที่รับจ้างรีวิว อันนี้พอเพียงหรือเปล่านะสำหรับการเป็นเอกสารในการที่จะลงบันทึกบัญชีนะคะ พี่เก่งก็ตอบน้องคนนี้ไปว่าเพียงพอนะคะสำหรับการที่เราจ่ายค่าบริการในการจ้างรีวิวสินค้าเนี่ยค่ะ เรามีเรื่องของการใช้สลิปโอนเงินนะคะ เป็นหลักฐานว่าเรามีการโอนเงินจากบริษัทเราไปเข้าบัญชีของคนที่รับจ้างรีวิว แล้วก็ใช้เอกสารประกอบ เช่นใบสำคัญรับเงินนะคะ ให้เขาเซ็นรับเงินใน voucher ของเราค่ะว่ามีการรับเงินจริงๆ แล้วก็แนบบัตรประชาชน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือแล้วว่ามีการรับเงินกันจริงๆ มีการจ่ายเงินกันจริงๆนะคะ อันนี้ก็เพียงพอละ กรณีอีกอันนึงค่ะ ลูกค้าก็มีสอบถามเพิ่มเติมค่ะว่ากรณีแบบนี้ต้องหักค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้ที่เราจ้างแล้วก็มูลค่าของการว่าจ้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทคือไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน ได้เลย แต่กรณีที่เรามีการว่าจ้างแล้วก็การว่าจ้างเนี่ยค่ะ มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน นะคะ ก็ต้องมีการหักค่าใช้จ่ายระหว่างกันด้วย ถ้าทางคนที่รับจ้างรีวิวเขาขอรับเน็ตที่ สามพัน บาทนะคะเราก็ต้องเป็นการออกภาษีแทนให้ การออกภาษีหักค่าใช้จ่ายแทนให้ก็ให้คำนวณโดยที่เอามูลค่า สามพัน บาทนะคะ คูณ สาม แล้วก็หารที่ เก้าสิบเจ็ด ก็จะเป็นภาษีหักค่าใช้จ่ายออกมานะคะ ตัวนี้เวลาเรากรอกหนังสือรับรองรายจ่ายนะคะ เราก็เอา สามพัน บาทบวกกับ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด แล้วก็รวมตัวเลขเป็น สามพันเก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด นะคะเวลาเรากรอกช่องในช่องจำนวนเงินก็ใส่ตัวเลขตัวนี้ไป แล้วก็คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ออกมาก็จะเป็นตัวเลขที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ตัวเลขสุทธิที่หลังจากหักภาษีแล้วก็จะออกมาเป็นที่ สามพัน บาท กรณีแบบนี้ค่ะที่เรามีการว่าจ้างหรือว่ามีการจ่ายค่าบริการ แล้วก็ทางผู้รับเงินเขาขอรับเงินสุทธิที่ สามพัน นะคะ เราต้องมีการออกภาษีแทนให้ แล้วก็ไอ้ตัว เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายฝั่งเราได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้ตัวรูปแบบของการลงบันทึกค่าใช้จ่ายหรือว่าการทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาษีก็จะครบถ้วนถูกต้องนะคะ กรณีเรื่องของการทำเอกสารประกอบเพื่อให้สรรพากรเชื่อถือนะคะเรื่องหรือว่าให้สรรพากรยอมรับแล้วก็สามารถมาลงบันทึกบัญชีได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะในหลักการของตัวเอกสารนะคะ ขอให้ทางน้องๆทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ขอให้น้องๆเข้าใจในเรื่องของหลักการเรื่องของการลงค่าใช้จ่ายทางฝั่งบัญชีและฝั่งสรรพากรนะคะ ว่าเราต้องพยายามพิสูจน์ให้สรรพากรเรามั่นใจนะคะว่าเรามีการจ่ายเงินไปจริงๆนะคะ หลักฐานขอให้มีความน่าเชื่อถือว่ามีผู้รับเงินมีผู้จ่ายเงินกันจริงๆนะคะอันนี้ค่ะจะทำให้เรื่องของการลงบันทึกบัญชีก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ เวลาถูกสรรพากรเรียกตรวจก็ได้อธิบายได้อย่างถูกต้องนะคะ กรณีอย่างเช่นพวกเอกสารต่างๆนะคะ ถ้าไม่มีใบเสร็จรับเงินเลย ก็สามารถที่จะใช้ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินได้นะคะ หรือว่าจะใช้บัตรประชาชนแนบแบบแนบสลิปใบโอนเงิน อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ